สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจานปอนพาเบิ่งพาเที่ยว หรือว่าปอนพาเบิ่งพาเที่ยวพี่น้องเนาะ มื้อนี้จุดหมายปลายทางก็คือข้าพเจ้านี่จะไปอัปเดตเนาะ Patuxay ให้บรรดาท่านได้รับชมเนาะ เนื่องจากว่าปีนี้เพิ่นจะจัดงานเฉลิมฉลองเคาน์ดาวน์ปีใหม่พี่น้อง เพิ่นก็จะมีการจุดพลุและก็ถือว่าฉลองอย่างใหญ่หลวง ว่าง่ายซะเนาะ แต่ว่าตอนนี้ข้าพเจ้านี่มาเปิด Clip อยู่ที่ทางหลังพระธาตุหลวงพี่น้องเนาะ รู้สึกว่าภาพมันค่อนข้างจะงามหลาย ก็เลยว่ามาเปิดอยู่นี่เนาะ แต่ว่าเป้าหมายก็คือจะไปอัปเดตบรรยากาศในการห้างหะกะเกียม เพื่อเฉลิมฉลองเคาน์ดาวน์ หรือส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในประมาณ 3 มื้อเนาะ ยัง 3 มื้อ มื้อนี้ก็วันที่ 28 เพราะว่าปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ 2 ที่ว่าเพิ่นมีการจัดงานเนาะ จัดงานอันน่ะอยู่อนุสาวรีย์หรือว่าอยู่ Patuxay เป็นปีที่ 2 แต่ว่าปีนี้เพิ่นว่าจะใหญ่กว่าเก่าเนาะ ฉะนั้นแหละมื้อนี้ก็จะมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเนาะ คนที่ทักถาม โดยเฉพาะแม่น FC ทางต่างประเทศเนาะ เพิ่นอยากให้อัปเดต ก็เลยว่ามื้อนี้สิไปถ่ายให้พี่ให้น้องได้ฮับเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับข้าพเจ้าเนาะ ในการที่จะอัปเดต Clip ใหม่ๆ ให้กับบรรดาท่านเนาะ อันนี้ข้าพเจ้านี่ขี่รถข้างอันนั้นเนาะ สภาเนาะ อันนี้จะเป็นทางใหม่ที่ว่าตัดจากไฟแดงธาตุหลวง แล้วก็อ้อมมาทางธาตุหลวง แล้วก็อ้อมมาทางสภาเนาะ หลังสภาอันนี้ แล้วก็สิตัดใส่ Patuxay เส้นนี้นี่บางคนอาจจะยังบ่ทันได้ฮู้เนาะ เพราะว่าเส้นนี้นี่มันจะเป็นเส้นใหม่ เขาเจ้าหากะตัด นักหากะเฮ็ดใหม่บ่ หรือว่าแนวใด <laughs> นี่ อันนี้ก็มีหลายเส้นเนาะอยู่นี่ กำแพงที่บรรดาท่านเห็นนี่จะเป็นกำแพงอันน่ะสภาแห่งชาติเนาะ เป็นอาคารใหม่ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าสภาอีกเนาะ <laughs> ນີ້ເຮົາກໍຈະໂຄ້ງມາทางโพนเค็งเนาะ ขึ้นมาทางโพนเค็ง แล้วก็ลงไปค้อยอันนั้น อนุสาวรีย์อันน่ะท่านอิหยังเกาะ แม่นบ่ อันนี้ก็บ่ค่อยได้ฮู้ปานใดพี่น้อง ต้องขออภัยเนาะ <laughs> ค่ายทหารเนาะ ที่จริงมันจะมีอนุสาวรีย์อิหยังเกาะ ท่านไกสอนบ่ บ่แม่นเนาะ น่าจะบ่แม่น มาสาแท้นี่ อันนี้ก็จะเป็นค่ายทหารเนาะ ขึ้นไปนี้ก็จะเป็นค่ายทหารนี่ แม่นบ่ ค่ายทหารโพนเค็งบ่ อิหยังก็เดี๋ยวอ่านเบิ่งก่อน อยู่นครหลวง Vientiane ก็บ่ค่อยได้ฮู้พี่น้อง เพราะว่าบ่ค่อยได้ไปเด้ อันนี้จะเป็นค้อยโพนเค็งเนาะ ลงไปตัววงเวียน แล้วก็ตัดไปอันนั้นเลย ตัดไปอนุสาวรีย์เลยเนาะ บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าจะให้เฮาเข้าหรือบ่ ตามประกาศแจ้งการละว่าวันที่ 28 ອ້າວ ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ຂ້າພະເຈົ້າກໍມາຢືນຢູ່ທາງອັນນ່າ ດ້ານໜ້າບໍ່ ຫຼືວ່າດ້ານຫຼັງອັນນີ້ ທາງຂ້າງເນາະ ເຊິ່ງໂຕນີ້ຈະກົງກັນຂ້າມກັບຫໍຄຳເນາະ ທາງພຸ້ນກໍຈະເປັນຫໍຄຳພີ່ນ້ອງເນາະ ຫໍຄຳ ຖ້າເຮົາໄປຢູ່ຈຸດສຸດທາງພຸ້ນນີ້ ພາບມັນຊິງາມເນາະ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ຂ້າພະເຈົ້າກໍຍ່າງມາ ทางนี้เอาส่ำนี้เนาะ เพราะว่ารู้สึกว่ายังบ่ทันได้มีหยังเปลี่ยนแปลงหลายอยู่ในนี้ เพราะว่าตอนนี้นี่หลักๆก็คือเกียมจัดงานเนาะ เกียมจัดงานเฉลิมฉลองปีใหม่สากลหรือว่าเคาท์ดาวน์นั่นเอง นี่ก็จะมีโต๊ะมีเต็นท์อิหยังก็ว่ากันไป อันนี้สภาพบรรยากาศในปี 2024 25 เนาะ <coughs> ส่วนหลายก็แขกคนต่างประเทศเนาะ ที่ว่ามาเที่ยวมาหลิ้น คือปัจจุบันเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงพี่น้อง เห็นบ่ เพิ่นก็จะมีการปลูกหรือว่าปรับปรุงใหม่นี่ ซึ่งในระยะปีผ่านมานี่มันสิต่างจากนี้เนาะ มันก็จะมีต้นปาล์มสัญลักษณ์ แล้วก็มันจะบ่เป็นแบบนี้ อันนี้เพิ่นจัดการปรับปรุงใหม่ แล้วก็จะมีการตกแต่งด้านทางพุ้น เห็นบ่ ทางพุ้นก็มีการตกแต่ง อันนี้เพิ่นจะเกียมเพื่อเฉลิมฉลองเนาะ เคาท์ดาวน์ในปี 2024 25 เอา ผู้ใดที่ว่าอยู่ลาวนครหลวง Vientiane ก็สามารถที่จะมานั่งตากหมอกตากลมอยู่นี่ได้เนาะ นี่ก็ส่วนหลายก็จะเป็นแขกต่างประเทศเนาะ คนไทยที่มักมาเที่ยวมาหลิ้น แล้วก็จะมีต่างประเทศนะ บรรยากาศ ปัจจุบันนี้เพิ่นเปิดให้ขึ้นไปสุดนะ ซึ่งในระยะผ่านมาเพิ่นยังบ่ทันได้ให้ขึ้น บ่ทันได้อนุญาตเนาะ ชาวต่างชาติก็มาหลาย คนไทยเนาะ ส่วนหลาย นี่ โอ้ งามหลายเนาะ ด้นบ่ได้มาแล้วรู้สึกว่างามหลายพี่น้อง เบิ่งจากลวดลาย งามคือเก่า อันนี้จะเป็นทางขึ้นเนาะ ทางขึ้นทางนี้ ว้าว บรรยากาศวันเสาร์อาทิตย์พี่น้อง มื้อนี้วันที่ 28 นะ ใกล้จะส่งท้ายปี 2024 แล้วล่ะ บรรยากาศในตอนเที่ยงเนาะ คนก็ค่อนข้างจะบ่หลายปานใด คนไทยเกาหลีส่วนหลายที่เห็นมาเรื่อยๆ เนาะ ถ้าเป็นกลางคืนล่ะจะงาม จะงามเพราะว่าจะมีการเยืองไฟนะ ไฟสีใส่ประตูไซ ด้านพุ้นก็จะเป็นตกแต่งนะ ปีนี้นี่เคาท์ดาวน์เนี่ย เขาเจ้าจะเน้นทางพุ้นเนาะ ในการอยู่การกิน ว่าง่ายๆ ซะ นี่พี่น้อง ตัวนี้นี่ถ้าเป็นกลางคืนแล้วเพิ่นจะเปิดไฟนะ เพิ่นจะเปิดไฟแล้วเป็นสี เป็นสีก็จะงามเนาะ หลายท่านอาจจะได้เห็นแล้ว เวลากลางคืนแล้วมันจะงาม เขาเจ้าจะเปิดเป็นไฟแสงสีด้านหน้า อันนี้จะเป็นด้านหน้าเนาะ ปัจจุบันนี้จะเป็นแบบนี้ มีการปรับปรุงหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ ซึ่งต่างจากในระยะผ่านมานี่หลายเนาะ ต่างหลายเลยล่ะ ซึ่งข้าพเจ้าก็เคยได้มา แม่นอยู่ว่าอยู่นครหลวง Vientiane แต่ว่ามาอาศัยอยู่นครหลวง Vientiane นี่ก็หลายปี แต่ว่าบ่ค่อยได้มาสัมผัสบรรยากาศสดๆ แบบนี้เนาะ มาตั้งแต่เกือบเป็น 7-8 ปีก่อนที่ว่ามาย่างอยู่ในนี้ ตั้งแต่มาแต่เวียง มาแต่บ้านใหม่ๆ ว่าง่ายซะ หลังจากนั้นก็มีแต่กายไปกายมา บ่ค่อยได้มาสัมผัสแบบนี้ กลางคืนเพิ่นจะไต้ไฟนี่น่าจะงามพี่น้อง นี่เห็นปะ จะมีต้นดอกจำปา จำปาแดง จำปาขาว จำปาเหลืองก็ว่ากันไป ด้านนี้ โอ้โห บรรยากาศสดๆ อันนี้ก็หากะปลูกเนาะ น่าจะหากะปลูกใหม่ นี่ อ้อมฮอบประตูไซในปัจจุบันจะประมาณนี้ ส่วนหลายก็แขกคนมาจากที่อื่น ที่ว่ามาเที่ยวมาชมอยู่ในนี้ คนลาวเฮาแท้ๆ นี่อาจจะบ่ค่อยได้เห็นนะ เพราะว่ามันได้เห็นประจำเด้ นี่ อันนี้ก็จะเป็นการวางแสดง น่าจะเป็นภาพเนาะ เป็นภาพเพื่อให้เห็น เพื่อให้เห็น ยามตอนแลงนี่ นี่พี่น้อง ตอนแลงแล้วเพิ่นจะมีการ นี่แบบนี้เลย บรรยากาศนี่ เห็นบ่ ก็จะประมาณนี้ ตอนแลงนี่ เพิ่นจะเปิดน้ำ นี่ก็จะเป็นโปสเตอร์ LED เนาะ จอ LED ใหญ่ ตั้งเป็นฮ้านเนาะ นี่ อันนี้จะว่าอัปเดตล่าสุด อัปเดตล่าสุดในปี 2025 ซะนะ 2025 ภาพเก่าก็มีพี่น้อง นี่ ภาพเก่าก็มี สมัยตะกี้เนาะ อัปเดตล่าสุดพี่น้อง กลางคืนนี่จะงามเนาะ ถ้ามีโอกาสได้มาในวันที่ 31 ข้าพเจ้าก็จะได้เก็บให้กับบันดาท่านได้รับชมรับเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ แต่ว่าถ้าบ่ได้มาก็ถือว่าเอา Clip นี้ <laughs> เป็น Clip สุดท้ายที่สำหรับประตูไชเนาะ ในปีนี้ เดี๋ยวมีหยังคืบหน้า มีหยังเปลี่ยนแปลง ก็จะมาอัปเดตให้พี่ให้น้องได้รับเบิ่งเนาะ โดยเฉพาะคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแขวง ต่างประเทศ ที่บ่ค่อยได้สัมผัส หรือว่าคิดฮอดบ้านเกิดเมืองนอนจั่งซี้ ก็สามารถที่จะเบิ่ง Clip ข้าพเจ้านี้เนาะ อันนี้จะเป็นด้านข้างพี่น้อง สิพามาท่านเบิ่งด้านข้างเนาะ ด้านข้างข้าพเจ้าก็จะย่างไปพุ้นแหละ จนฮอดวัดธาตุฝุ่นพุ้นละ เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งอยู่บ่อนนี้เนาะ บ่อนที่จะมีการ celebration เนาะ การเฉลิมฉลอง เฉลิมฉลองปีใหม่ เคาน์ดาวน์ เทศกาลปีนี้ ถือว่าจัดใหญ่อลังการ โอ้โห นี่ จริงแล้วเขาเจ้าก็ประดับประดาตั้งแต่คริสต์มาสพุ้นละ โอ้ มีการตกแต่ง อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ โอ้โห ใหญ่แท้วะ นี่ เดี๋ยวเบิ่งทางนี้ซะก่อน กลางคืนนี่จะงามเนาะ ต้นไม้ กลางคืนนี่จะงาม อยู่นี้จะเป็นบ่อนเคาน์ดาวน์ปีนี้เนาะ ตามเบิ่งนี่น่าจะเป็นอยู่นี่แหละ ที่บรรดาท่านจะแบบว่า นั่ง กินเหล้าเมาสุรา ว่าง่ายๆ ซะ เพราะว่ามีวงดนตรีอยู่ในนี้ วงดนตรีอยู่ในนี้ นี่ เป็นโซนที่ บ่อนที่ว่าคนนี่จะมาเคาน์ดาวน์เนาะ ตัวนี้ โอ้ อยู่นี่มันมีหยังวะนี่ เห็นบ่พี่น้อง ตัวนี้มีการอัปเดตใหม่เด้นี่ นี่ เบิ่ง โอ้ บ่กล้าไปเว้ย ย้าน เป็นหยังติเนาะ โอ้ อยู่นี่จะเป็นบ่อนการอัปเดตเนาะ คันเฮามาทางนี้จะเห็นตัวนี้ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ อันนี้น่าจะเป็นน้ำนะ ต่อไปคิดว่าน่าจะแบบนี้ นี่ ประมาณนี้เลยเนาะ นี่ จะเห็นแบบนี้เลย ตัวนี้กลางคืนมันจะงาม กลางคืนนี่จะงาม เวลาที่เขาเจ้าไต่ไฟอิหยังต่างๆ นี่ งามสุดเลย นี่ กำลังปรับปรุงพี่น้อง ก็จะมีต้นไม้ใหญ่นี่ ต้นไม้ใหญ่ทางนี้ อันนี้บ่ฮู้ว่าแพลนเพิ่นสิเฮ็ดแนวใด แต่ว่าแน่นอนล่ะ แต่ว่าเป็นสัญลักษณ์ให้ฮู้ว่ากำลังพัฒนาเนาะ กำลังบูรณะ กำลังปรับปรุง นี่ เคาน์ดาวน์ปีนี้นี่คิดว่าน่าจะบรรยากาศนี่เต็มเลยล่ะอยู่นี่ คักอยู่เนาะ เพราะว่ามีต้นไม้ต่างๆ ถ้าว่าต้นไม้พวกนี้นี่ใหญ่นี่ มันก็สิแบบว่าฮ่มดี แต่ว่าเป็นบ่อนที่พ่อแม่ประชาชนหรือคนต่างประเทศเนาะ มาปุ๊บแล้วก็สามารถที่จะมานั่ง สามารถที่จะมาพักผ่อนนี่ ตั้งแคมป์ก็ว่ากันไปเนาะ อันนี้คือบรรยากาศ Patuxay ເນາະ ຫຼືອ້ອມແອ້ມ ໃນປີ 2025 26 ຊະເນາະ 25 26 ມັນກໍຈະມີບັນຍາກາດປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຈະເປັນວັດທາດຝຸ່ນເນາະ ທາດຝຸ່ນ. ກ່ອນທີ່ຈະຈົບຄລິບພີ່ນ້ອງ ດຽວຊິໄປຊື້ໝາກກ້ວຍກິນສາກ່ອນນະ <laughs> ເພາະວ່າເປັນສັນຍະລັກບ້ານເຮົາ. ຢູ່ຕ່າງປະເທດເຂົາອາດຈະບໍ່ເຄີຍໄດ້ຮູ້ ແລະກໍບໍ່ເຄີຍໄດ້ເຫັນດອກ ຈີ່ກ້ວຍຫັ້ນນະ ບ້ານເຮົາ ຈີ່ກ້ວຍ ຈີ່ກ້ວຍ ນີ້ເຫັນບໍ່ ເພິ່ນກໍຊິມາຊື້ຈີ່ກ້ວຍ ຈະບອກ ຈີ່ກ້ວຍ. ວ້າ ເຢັນຢູ່ນີ້ ມັນມີຮົ່ມພີ່ນ້ອງ. ຄົນຊື້ດີດີເດ້ ຈີ່ກ້ວຍນີ້. ໂອ້ ມັນແກ້ວ.
ເອົາກ້ວຍຫຍັງລູກ? ເອົາກ້ວຍທຳມະດາ.